อันบ่อันนั้นแน่ข่าวเบิ่งข่าวข่าวข่าว หลายแบบม่วนได้
มื้อนี้หน้าสิบหกไร่ครับพี่น้องมาลงแขกน่าจะสองร้อยบวกครับ คนมื้อนี้ เบิ่งครับ น่าจะสองร้อยบวกนะครับ พูดยางลงไปเป็นแถว ไปดกกาผมเบิดเลยบอก
พวกรถไถมันเอาเนี่ยอยู่ไหนถ้ามึงน้ำกลนมันดีๆ ถ้ามึงน้ำกลนดีๆน่ะ
ยันบ่เพ้อ
แผนกเฮ็ดคลิปเนาะ แผนกเฮ็ดคลิป มึงพี่น้องเอ้ยคนสองร้อยกว่าแล้วมึง ครับมื้อนี้บ่าวโต่งพามาเบิ่งบรรยากาศลงแขกครับมื้อนี้ มื้อนี้คนหลายครับสองร้อยบวกพุ่นละครับมื้อนี้ ธงสุดท้ายครับปิดจ็อบ สองร้อยอีดอก
สามแล้ว
สามล่ะ โอ้
เมื่อวานนี่ซื้อเลขอัน ถือห้าย่างออกสองออกออกสองสาม
ออกเลขเลย
มีชุดใหม่
กล้าจักตา
เฮ้ยเขาเรื่องโทรศัพท์อยู่โต๊ะ ไม่ได้เรื่อง ใส่อยู่เลย
ป้าเราหลายตาเลยตกยังเป็นตะกร้าไม่เป็นเขาวาน กลายมีเขาวานนำ เออขั้นนี้ละ
เพิ่นขอไปก่อนเนี่ย อืมสิพาไปถ่ายคลิปเพิ่น ขอทางนี้
เฮ้ย
ลบเลยค่ะได้ลบลบลบ
เบิ่งพี่น้องมื้อนี้ คน สองร้อย สามร้อยเนาะครับมื้อนี้ ลง อืม เบิ่งพี่น้องมื้อนี้ พี่น้องลงแขก ดำนาดกกานะครับเนาะ ครับ มันมาเอาบุญนะครับมื้อนี้ คนเบิดตำบลครับมื้อนี้
คุณแล้วเป็นมาแต่มาอยู่เลย
โอ้ยกายังบ่มีน้ำ
เอ๊ะน้ำมันจะเปงมา
โอ้ยโอ้ยตายตาย มือกล้องตกกันแท้ โอ้ย มึงครับพี่น้องมื้อนี้ คนจะเป็นหลายครับ คนเบิดตำบลอยู่หน้าทงนี่แหละครับมื้อนี้ <laughs> ลงแขกดำหน้าดกกาครับผม มึงกระโดดครับพี่น้องเอ้ย
ถือกระจกว่างกระจกออกมาไปเตะเด้อมองได้มีน้ำ
ผู้หนึ่งดก ผู้หนึ่งดกผู้หนึ่งเอาไปเตะ
เอานี่เนาะ
ไปขุดเป็นแท้แล้วขาดย่ำฝนมาขาดแล้วเอินมาอัด ตัวนี้สิได้ลงว่าดำอยู่บนทาง